พวกเคสโบท็อกบางเคสเนี่ยหลายที่ไม่ได้ใส่ตัวยาจริงด้วยซ้ำให้ดูเวลาเขาผสมยาให้เขาเตรียมยาต่อหน้าเท่านั้นนะครับถึงจะเชื่อได้ว่าอะไรเข้าร่างกายเราบ้าง
บางคนเนี่ยเขาบอกว่าไปฉีดโบท็อกซ์มาแล้วคลินิกอะฉีดน้ำเกลือให้
อันนี้เป็นเรื่องที่คนหลายคนเข้าใจผิดกันนะครับโบท็อกเนี่ยมันมาเป็นขวดขวดยาคล้ายๆขวดคอนแทคเลนส์มันมาเป็นผงทีนี้เป็นผงมันฉีดไม่ได้มันก็ต้องใช้น้ำเกลือจะมากหรือน้อยขึ้นกับบริเวณสมมติบริเวณที่มันกว้างหน่อยเช่นแบบลิปหน้าหน้าผากเนี่ยเราอาจจะสามารถใส่น้ำเกลือเยอะนิดนึงเพื่อให้ยามันกระจายตัวถ้าบริเวณที่มันเล็กๆเนี่ยเช่นหว่างคิ้วเนี่ยรอบๆตารอบๆปากเนี่ยเราจะใส่น้ำเกลือน้อยนิดนึงแต่มันมี trick อยู่บาง trick นะครับคือแบบสมมติฉีดกรามเนี่ยไปขายลูกค้าว่าฉีดกรามร้อยยูฉีดกรามห้าสิบยูแต่เราผสมน้ำเกลือเยอะเพื่อที่จะให้เวลาดึงแล้วเนี่ยดูเหมือนยาเยอะแต่จริงๆแล้วอ่ะยามันจะเหมือนหารสองอะครับมันก็เลยมีคำพูดว่าอุ้ยโบท็อกผสมน้ำเกลือเยอะคือเจือจางเกินความเป็นจริงหนึ่งร้อยยูเนี่ยผสม สองถึงสาม ซีซีกลายเป็นว่าหนึ่งร้อยยูผสมห้าซีซียามันก็เหมือนได้หารสองนะครับเขาก็ประหยัดต้นทุนไปครึ่งหนึ่งบางคลินิกผมเคยไปรับเวรแต่ก่อนตอนก่อนที่มีคลินิกตัวเองอยู่นะครับพนักงานไม่ให้หมอดูว่าเตรียมยายังไงเขาจะเตรียมมาจากหลังบ้านเลยโบท็อกที่ละลายน้ำเกลือแล้วเนี่ยมันก็น้ำใสๆเราไม่สามารถรู้ได้เลยโบท็อกน้ำเกลือยาชาดูแยกจากกันไม่ได้เลยด้วยตาเปล่านะครับถ้าไม่ได้เตรียมเองเนี่ยพวกเคสโบท็อกบางเคสเนี่ยที่มาฉีดซ้ำเนี่ยหลายที่ไม่ได้ใส่ตัวยาจริงด้วยซ้ำใครจะไปฉีดโบท็อกซ้ำหรือแม้แต่ฉีดครั้งแรกนะครับให้ดูเวลาเขาผสมยาให้เขาเตรียมยาต่อหน้าเท่านั้นนะครับถึงจะเชื่อได้ว่าอะไรเข้าร่างกายเราบ้าง
บางที่นี่น้ำเกลือเพียวเลย
เออน้ำเกลือเพียวก็มีผมว่ามีประหยัดไปหลายพันนะ